Day to you ขอให้น้ำไม่ท่วมอีกนะ เอาโอกาสอธิษฐานแค่นี้แหละ ขอบคุณนะจ๊ะ เอาไปจากจะพอเนี่ย เฮ้ย มิสเตอร์ เกรงใจแล้วโอ้โหไม่ต้องเป่าก็ได้เกรงใจ
จะลุกนะ
ถ่ายยัง
ทำอะไรเลยว่ะ อ้าวโตนะ แล้วเขตมีที่ปลูกต้นไม้ไหม ไอ้พื้นที่มัน
สุกแล้วนะครับ เพื่อแจกจ่ายก่อน แล้วก็อันที่มีความจำเป็นที่จะเรียบร้อยครับ
ไม่แล้วใส่ไหนเป็นชุมชนเลยเหรอ
ก็จะใส่เข่งแล้วก็ส่งที่ชุมชนไปตั้งโต๊ะแจกเองเพราะว่าเนื่องจากบางทีเราจะไม่เข้าในชุมชนโดยตรงจะอยู่ที่ปากชุมชนเราก็จะไปตั้งโต๊ะนี่แหละครับ ชุดนี้เลยครับ
มีแต่กล้วยน้ำว้าใช่ไหม
ก็ได้มาทั้งหมดเลยครับ
ดีครับ เอ๊ะทำไมต้องปลูกหลายกล้วย
แก้บอลครับในบนไว้ครับ
ฮะ
บนเรื่องสุขภาพนะครับ
เอากินได้ลูกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้เลยครับ
น่ากินดีไหม มื้อแรกของอายุ59เนี่ย
กูนะ
โอ้ยหนูไปไหนมาเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ธรรมดานี่ก็เดินได้ดีนี่ ได้จ้ะ นี่อะไรเนี่ย
ทั้งหมดนี้เป็นอาหารเช้า
อ๋อ
คือจากเกียง
นี่เนี่ยไข่โป๊ใช่ไหม
ไข่โป๊อันนี้ กานาชัย
น่ากินดีนะ
ร้อน ร้อนตัก มาดูไหม
อะไรนะ
มาดูถังไหมมาไขมันนะ
อ๋อดี
น้ำใสจ่องเลย
ดีครับ
เพราะว่าเขามาเก็บน้ำมัน
แล้วพี่ก็คอยเก็บออกไป
แสดง
พี่ไม่อยู่ที่ แบนไปหมด
รักกันดีนะ
ร้านผมอยู่ตรง
รักกันดี
อันนี้เก่าแก่แล้ว
ตีกันทุกวัน
หัวหอม
ไม่ใช่เท้าทานได้
ไม่ใช่เหมือนอินเดียนะอยากเจอเท้า
ใช่
อินเดีย
หัวทุกคน
น่ากลัวเลย
จากเนี้ยเขาช่วยบอกว่าจากเนี้ยแล้วไป
โอ้นี่สวยดีนะ
ถวายดอกไม้อย่างเดียวไม่
อ๋อดีครับ เอามา ตัวแทน
ท่านต่อศักดิ์
พี่ต่อ พี่ต่อหายไปแล้ว
มีสักการะเทพ
ได้เลย แต่ละศาลเจ้าเนี่ยก็มีเทพประจำมันศักดิ์สิทธิ์ด้านไหน อ๋อ
คือเขาจะเลือกประสิทธิภาพ
อ๋อ
คือแต่ก็ถึงเนี่ย
อ๋อ
นี่ค่ะเคาะเลยค่ะ สามทีดังๆเลยค่ะ
ต้องบอกว่า ทางแต้จิ๋วเองเขา
ที่โอซาก้าเนี่ยญี่ปุ่น
ที่มันของใคร
อากาศ
ที่ของใครเอาตรงนี้ได้
แล้วตัวตึกมันขวางทางอะไร เขายอมให้ขวางทาง
อย่างนี้ครับ โทษทีนะครับของซิตี้แลบตอนนี้นิดหนึ่งแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่อง
เมื่อกี้เราคิดว่าถ้าเราเป็นสลับ layer คือ layer ตรงนี้ทำได้ layer นี้ overlap กันวางถูกไม่ต้อง
เป็นช่วงๆไป
แต่ว่า overlap ไม่ได้เป็น layer ช่วง
ถ้างั้นได้
เป็นสลับไป ตอนนี้ลมผ่านได้ด้วย
อย่างนี้ได้
มันก็อยู่กันเลยใช่ถ้าซอยเดียวก็
เรื่องหนึ่งนะที่จะอันนี้คือเป็นการมองถึงอนาคตข้างหน้าถือว่าการที่เราอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยมองไปเจอ กับ
ใช่แบบนี้เผื่อไม่
เราเป็นหลังคาเข้าไปก่อน แล้วก็พุ่งไปพุ่งมาเป็นพื้นที่ ถ้ามีเขต
ตึกตึก
เขตภาษามีประมาณ8 ถึง 10
ไม่ตึกตึก
โอ้ไม่ยากหรอก แต่ขอให้ออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวกันนะ แล้วเรื่องไอ้ที่ล้างมาทางเดินนี่เขายอมเคลียร์กันนะไม่มีเรื่องตรงนี้
ยากอยู่ ตัวนี้ท้าทายดี
รักกันดีไหม
ไม่มีใครโกรธกันครับ จริง ใคร
ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ตั้งแต่เชิงสะพานหันมาถึงสะพานพนุพันธ์จะต้องคอสะพานแล้วตั้งแต่บนสะพานหันน่ะลงมาทีนี้ลงมาดูมาเปิดท่อตรง ข้างล่างขยะ ก็เดินอีกวันหนึ่งท่านผอ.ลงมาก็เดินสำรวจ
ว่าปกติน้ำอ่ะแต่เดิมเลยยังไม่ได้ปรับปรุงคลองนะน้ำจะไหลลงคลองแต่ทีนี้เรามาสร้าง
ตรงไอ้สะพานพานุสัน
ล้นจริงไหมล้นครับแล้วไปบ้านเราน้ำท่วม
มันไม่มีน้ำออก
เออ อันนี้อยู่อะไรเนี่ย อธิบายดิอ่ะใครครับ
เนี่ยตรงนี้ฮะที่แบบ เนี่ยท่อนี้ครับลงเข้าไปเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้อะไรครับ
ตันครับตรงนี้ที่ผมแจ้งว่า ลงไปแล้ว เป็นกระสอบทราย
มีอะไรยังไหมอยากรู้ตังค์
ด้านเนี่ยจะ เนี่ยพี่มา
ตรงนี้ท่วมไหมครับ
ถ้าเกิดว่าหนักๆด้านนู้นนะครับท่อนี้แหละครับที่ลงเข้าไปแล้วเจอติดกระสอบทรายอันนี้เลยครับ
กระสอบทรายจะอยู่ได้ไง
เต็มไปหมดเลยค่ะเพราะจริงๆมันไม่มีท่อที่จะระบาย
ไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันไม่
นี่มันยาว
อันนี้ไปสำรวจจากท่านผอ.ที่ซอยบพิมุขถามได้เพราะซอยบพิมุขก็เป็นทางผ่านอีกก็มี
ถ้ามีมันก็เอาน้ำมาอยู่
เส้นเลยที่จะเข้ามาเนี่ยวิ่งเร็วหมดเลยแล้วคนในชุมที่เดินกันเด็กวิ่งกันเนี่ยโอกาสชนเยอะไม่ได้เบรกไม่ได้เพลาเลยเส้นแรงๆเนี่ยแรง
ไม่คือไม่อยากให้มีรถก็จะทำกระไดแทน แต่นี่เป็นทางลาดใช่ไหมทางลาดของทาง เอาไปดู detail หน่อย ก็เรื่องการตัดน้ำ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเกรงใจเอาขอบคุณมากเลย เอา นโยบายท่านนะครับที่ดูแลคนยากไร้ครับกทมก็ต้องดูแลที่ขอเขตต้องมาช่วยท่านด้วยนะ ก็น้องครับท่านครับเดี๋ยวจะช่วยสนับสนุนทุกอย่างท่าน เทวดาอยู่นี่นะครับเทวดาอยู่นี่
ไม่จะเอาอีกเหรอคะ
หิวข้าวแล้วครับ ชาวบ้านหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวแจกแล้วเริ่มแจกแล้ว
ช่วยแจกเลยจะได้ไวๆ
เดี๋ยวนะค่ะแบมือรับเลย
ช่วยเลยครับช่วยครับ
ไปรับน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ
เอาไปเลย
เอาบัดนี้เป็นหน้าที่ของผู้ว่าแจกให้หมดคนเดียวเลย
เอาไปช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวจะได้ไวๆอ๋อช่วยกันครับจะได้ไวๆ ช่วยกันเลยได้ไวๆอย่างนั้นพี่ อ้าวเหรอครับน้องแท้เลยเหรอ อ๋อดีครับ ช่วยกันแจกเลยนะครับ จะได้ไวๆ
อีกสองชุดค่ะอีกสองชุดมาเลย
เลยครับ
จะมาขอตรงนี้นะคะ
เชิญเลยครับ
นี่เลยค่ะไม่ใช่ค่ะ
สาธุนะครับสาธุ
อะไรกันเอ่ย
เพื่อนถ่ายรูป
อันนี้คืออะไรคะ
สาธุนะครับทุกท่านนะ
เรียนยังไม่ได้เรียกนั่งโกน
ข้าวขอเขตแม่หน่อย ไม่เริ่มละ ข้าวปลา ลูกว่า ลูกว่าให้เนี่ย โอเคนะ
นักเรียนน้อยเนี่ยครูกระจายพอครูกระจายเนี่ย มันก็ใช้ประสิทธิภาพครูได้น้อยเราก็ขาดตอนถ้าอย่างนี้ถ้าจัดระบบใหม่แก้ระบบใหม่นะเราจัดคนให้ลงตามกระจายให้ห้องมันรวมกันได้ครูก็จะได้ ต้องฝากดูนะสำนักงานนะ แล้วผมว่าอย่างเงี้ยยิ่งมีเด็กบอกว่ามีเด็กเนี่ยตั้งเท่าไหร่50 คนจาก150ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆก็ให้เขาสอนภาษาเอาเดี๋ยวงวดหน้าขึ้นภาษาพม่าเลย ด้วยแล้วก็เรียนภาษาจีนด้วยดีอยู่แล้วอันแรกอ่ะผมฟังเสียงรู้เลยเอง นะ นะครับ เนี่ยเรียนตามพอเขตเนี่ย
อัตลักษณ์ที่มีคุณภาพที่คนจะมาเดินก็ช่วยกระตุ้น ให้คนมาเดินราคาไม่แพงเงี้ยแต่ว่านี่ก็ใช่ที่ตรงว่าก็ทำนะก็เลือกชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็เราก็ช่วยสนับสนุนเขาให้เป็นตัวอย่าง เองซอยกลางอ่ะมันก็ถ้าเกิดทำเรื่องให้มันเดินได้ดี มันก็ยังมีคนที่ยังมาซื้ออยู่อาจจะไม่อยากเขาซื้อออนไลน์อยากจะเห็นสินค้าอะไรเงี้ยเงินไปช่วยไม่ได้เราคงช่วยในเนี้ยเตรียมพื้นที่มาแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆให้คนคือของผมว่าของดีอย่างคือเราไม่ผุดที่ดึงดูดคนมาให้เขามาใช้จ่ายต้องฝากให้ตรงนี้หน่อยนะเอาให้เป็นรูปธรรมให้ได้ พี่ต่อฝากด้วย นะ ขยายผลไปให้มันเป็นตัวที่ดึง นักท่องเที่ยวมาอะไรเงี้ยผมว่ามันยังมีเสน่ห์อยู่
นะตอนท่วมดีท่วมแล้วดูว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน นะครับก็ฝากด้วย
ลงมีอะไรไหม